สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มมวยหูแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ เป็นกลุ่มมวยหูที่มีพี่ๆเซียนมวยที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี มาเป็นคนพากย์ให้นะครับ มาวันนี้เนี่ยตัวรักตัวชอบเนี่ยมีอยู่พอสมควรนะครับ มีอยู่พอสมควรเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับ ไอ้เจ้าทัพหน้า ส.เปรมบุตร เจอกับป๊อกเด้งนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ไอ้เจ้าทัพหน้ามากกว่านะครับ ดูดีกว่านะครับ จัดไปที่ทัพหน้า ถัดมาข้ามมาครับ ไปที่คู่เอกของรายการครับ แย่งกันเกิดครับ บัลลังก์เพชร เปิ้ลนครครับ เจอกับน้ำพุ ก.หทัยราษฎร์นะครับ ก็ชอบไปที่น้ำพุนะ แม้ว่าจะตัวเล็กกว่านะครับ แต่ยังชอบไปที่น้ำพุมากกว่านะครับ ส่วนถัดมานะครับ ไอ้เจ้าธีรพัฒน์ อึ่งอุบล เจอกับเก่งเหนือ ศิษย์วัดสระแก้ว คู่นี้ชอบไปที่ทางด้านเจ้าธีรพัฒน์ อึ่งอุบลมากกว่า ในเรื่องของการฟิตซ้อมที่ดีกว่านะครับ นี่คือ 3 รายที่มาฝากกันนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วย ตอนนี้มีกลุ่มมวยหูแล้ว ลองแอดไลน์เข้าไปดูที่ไลน์แอดนี้นะครับ